ปาล์มนี่มานี่ มานี่มานี่ วันนี้มีทีเด็ดแบ่งให้เลย
เตรียมครับ
เจริญพรบน ว้าว สวยกิฟ นี่ไม่ได้ขิงนะนี่สวยจริงนะ
ขอยืมกล่องหน่อยได้ไหมครับ
เหมือนเดิมครับไม่เคยพกกล้องอีกแล้วครับ หมอไปโรงเรียนก็ไม่พกกล้องอ๋อเข้าใจได้ ส่องนานตกใจใจไม่ดี เฮ้ยมันแท้เปล่า
เท่าไหร่ครับพี่ไก่
ส่องนานเหมือนมันจะไม่แท้เลยเอาสี่เอาสี่เอาสี่เอา4,000เจริญพรบนประคตมน
2,500ได้ไหมครับ
2,500ได้ไหมครับ
ฮะ ขู่ต่อลึกไม่ได้ เอา35แล้วกัน เฮ้ยซื้อไม่ดีอ่ะ
30ได้ไหมครับ
เอา32แล้วกัน ย่อให้แล้วนะย่อให้แล้วนะย่อให้แล้วนะ
แบ่งผมไปทำกิน30
อะไร30ปาม
ขายได้นิดเดียว
พระนี่มันใช้สุดแชมป์เลยนะเนี่ยดูดิแล้วดูผิวดิเห็นไหมเนี่ย จมูกนี่โดมปกรณ์ลำเลยเนี่ยโดมปกรณ์ลำเลยเอาไง32เอาดีๆดีๆนะ โหดูนานกูจะเก๊เอาเนี่ย
ก็ได้ครับ
32นะโอเคตกลงไปที่เดิมเลยบัญชีหนู
ครับ
ไปโอนไป
ครับ
นี่ถ้าไม่ใช่ปาล์มนี่ไม่ขายให้นะเนี่ย เป็นไง
เฮ้ยพี่
ว่า
เมื่อเช้าใส่ตรงเขาต่อไป20ต้นๆเองไม่ใช่เหรอ
ปาล์มมันซื้อดีที่สุดในสายแล้วมึงเชื่อกูเหอะตอนนี้บ้านไร่ต้องมันแล้ว ไอ้เฮียเมื่อเช้าเขาต่อ20ขายไม่ได้22ก็ขายไม่ได้นี่ปาล์มมันซื้อดีสุดแล้ว32ไม่ได้หวดนะน้องจะได้เก่งขึ้นมันจะได้มีความ มากขึ้นเข้าใจป่ะแต่พามันสวย
เออ
เชื่อกูเหอะขายได้
แต่ เมื่อเช้าต่อ20เองนะ
จะไปพูดเลย ฝากไว้ในช่อง